กฎชุมชน TikTok ข้อที่ แปด บูรณภาพและความถูกต้องน่าเชื่อถือ ข้อนี้จะพูดถึงสแปม การมีส่วนร่วมปลอมแปลง การแอบอ้างเป็นบุคคลอื่น และข้อมูลเท็จที่อาจก่อให้เกิดอันตราย ดังนั้นข้อนี้จึง หนึ่ง แชร์คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีเพิ่มยอดเข้าชม เพิ่มยอดไลค์ ผู้ติดตาม การมีส่วนร่วมในการซื้อขายยอดเข้าชม รวมถึงการสร้างซอฟต์แวร์ที่อันตราย สอง โฆษณาปลอมแปลงสร้างยอดการเข้าชม สาม เปิดใช้งานบัญชี TikTok หลายบัญชี เพื่อเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ หรือหลอกลวงเผยแพร่สแปมในเชิงพาณิชย์ สี่ แอบอ้างเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลอื่น ลักษณะที่ทำให้เข้าใจผิด ห้า ห้ามมีส่วนร่วมในพฤติกรรมที่ไม่แท้จริงในการประสานงานกัน เช่น ใช้บัญชีหลายบัญชี เพื่อสร้างอิทธิพลโน้มน้าวความคิดเห็นสาธารณะ ที่ทำให้บุคคลหรือชุมชนใน TikTok หรือระบบต่างๆ เกิดการเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวตน ตำแหน่งที่ตั้ง ความสัมพันธ์ ความนิยม หรือวัตถุประสงค์ในการใช้งานบัญชีนั้น หก ข้อมูลเท็จที่ก่อให้เกิดความเกลียดชังและอคติ เจ็ด ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ทำให้ตื่นตระหนกแปด
แปด
ข้อมูลเท็จทางการแพทย์ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อบุคคล เก้า เนื้อหาที่ทำให้สมาชิกในชุมชนเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง หรือกระบวนการพลเมืองอื่นๆ สิบ สื่อปลอมแปลงดิจิทัลทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือบิดเบือนความจริงของเหตุการณ์ หรือก่อให้เกิดอันตรายต่อบุคคลในวิดีโอ บุคคลอื่น หรือในสังคม